สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนนักสะสมนะครับวันนี้มาพบกับช่องเงินทองอีกเช่นเคยนะครับช่องเงินทองนั้นก็จะได้นำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับมาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนอีกเช่นเคยนะครับดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลก่อนการเก็บสะสมและก็ก่อนการซื้อการขายนะครับ ว่าแต่ละเหรียญนั้นมีจำนวนการผลิตมากน้อยขนาดไหนนะครับ และมีราคาหรือยังนะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับวันนี้จะได้นำเหรียญนะครับข้อมูลเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญนิกเกิลนะครับ เป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกในวาระครบรอบ100 ปีโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ผลิตไม่เยอะและก็มีราคา สูงพอสมควรนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญกระสาบนิกเกิลนะครับ นี่นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 32 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 15 กรัมนะครับ จำนวนผลิตนั้นบอกได้เลยว่าไม่เยอะนะครับมีแค่ 300,000 เหรียญแค่นั้นเองนะครับจึงทำให้ราคาเหรียญนี้ ถือว่าแพงนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญชนิด ราคา 10 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นชนิดราคา 10 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของเหรียญสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับลวดลายนะครับกลางเหรียญด้านหน้านะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปของสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องแบบเต็มยศนะครับ ทรงเครื่องแบบเต็มยศทหารบกนะครับทรงสายสะพายปฐมพรมงกุฎไทยและสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชภูสิตภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเครื่องแบบเต็มยศทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์นะครับพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับทรงสายสะพายและเครื่องสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชภูสิตภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับภายในวงขอบเหรียญมือข้อความว่านะครับ มีข้อความว่านะครับภายในวงขอบเหรียญ มีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชโดยมีจุดกลมขั้นระหว่างข้อความดังกล่าวนะครับ สำหรับลวดลายด้านหน้านะครับส่วนลวดลายด้านหลังกลางเหรียญมีเครื่อง หมายราชการของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าซึ่งเป็นรูปพระราชสัญญากรนะครับประจำแผ่นดินนะครับและพระบาทสมเด็จ ของสมเด็จบาทสมเด็จพระมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเบื้องล่าง พระราช จักรนะครับพระราชสัญลักษณ์จักรนะครับมีแถบปลายแฉกสะบัด ทั้งสองข้าง กลางแถบมีคำว่าโรงเรียนนายร้อยจปรภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า100 ปีโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเบื้องล่างมีข้อความว่า 5 สิงหาคม พ.ศ. 2530 นะครับประเทศไทยนะครับด้านขวามีเลขบอกราคาว่า 10 บาทนะครับด้านซ้ายมีข้อความว่าบาทนั่นเองนะครับ และวันครบรอบวาระก็คือ 5 สิงหาคม พศ 2530 นะครับ วันที่ประกาศใช้ 4 สิงหาคม พศ 2530 นะครับจำนวนการผลิตอย่างที่บอกนะครับอยู่ที่ 300,000 เหรียญแค่นั้นเองนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับชนิดราคา 10 บาทนี้นะครับ มีจำนวนการผลิตที่ 300,000 ดังนั้นราคานะครับเหรียญ UNC นะครับที่มีการประเมินกันไว้ตามหนังสืออ้างอิงตามหนังสืออยู่ที่ 450 บาทครับแต่ว่าราคาตามเว็บไซต์นั้นก็มีบางที่ก็ถูกบางที่ก็แพงกว่านี้นะครับบางที่ก็อยู่ที่ 300 กว่าบาทนะครับประมาณ 350 นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็การตกลงระหว่างคนซื้อคนขายนะครับจะสูงกว่านี้จะแพงกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงนะครับแต่ว่ามีราคาสูงแน่นอนนะครับกับชนิดราคา 10 บาทนี้อย่างที่บอกนะครับตั้งแต่ 300 ถึง 450 นะครับสำหรับราคาซื้อขายทางออนไลน์นะครับ ก็มีกันอยู่นะครับแต่เป็นเหรียญ UNC หรือเหรียญที่ผ่านการใช้งานน้อยอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีราคาที่สูงอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากไว้นะครับกับอีกหนึ่งเหรียญนะครับ กับเหรียญกระสาบที่ระลึกของ พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 และก็พ่อหลวงรัชกาลที่ 5 นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามมีมิติที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่น่าเก็บสะสมแล้วก็มีราคานะครับฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้นำ ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกระสาบมาฝากไว้กับพี่เพื่อนทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม